โดนซ้ำใดที่ว่าเฮาบ่ได้กินซีนนี่ จื้อได้บ่
เออบ่ได้กินจากเทื่อกินแต่ มันซื้อแบบนี้
โอเคนะท่านผู้ชมได้มาแล้วนะซีน1 กิโล
มาเป็นมาปะ
เบิ่งได้นางน้อยนะพี่น้องกินความแซ่บบ่แซ่บนั่นนี่
อุ้มเรา
เปิดเลยเปิดเลย
ไอ้
งับ เฮ้ย รับละคือ นะท่านผู้ชมเนาะตอนทำอิฐเฮาก็เห็นอีนางน้อยพุ่นนี่แหละให้ ก่อนที่ว่าตอนบ่ได้กินข้าวนะแต่ว่าหลังจากได้กินข้าวแล้ว มิดเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นน้ำยากินข้าวหรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้เนาะนี่ ผู้นี้ก็คือกันพี่น้อง สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตืมเทื่อหนึงเนาะ ก็พอดีมีผู้ใจบุญเนาะจากทางฝั่งประเทศไทยซึ่งเพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ ส่งเงินมาจำนวนอยู่ 1,000 บาทเนาะแล้วก็ ให้นำ เงินส่วนนี้เนาะไปซื้อเป็นข้าวของเครื่องใช้เป็นข้าวสารอาหารแห้งเท่าที่จำเป็นเนาะไปมอบให้กับทางแม่เฒ่าติ้นที่เพิ่นเคยออกคลิปนำเฮาไปวางก่อนเนาะเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวเฮานำเงินส่วนนี้เนาะไปซื้อเครื่องเป็นซื้อข้าวซื้อนั่นแล้วก็ไปมอบให้เพิ่นข้าวเฮาซื้อแล้วแหละตะกี้เนาะซื้อน้ำเอื้อยเขาเจ้าก็กิโลเท่ากันเนาะโล 7,000 เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นอยากขายข้าวก็เลยซื้อน้ำเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ หลังจากที่ว่ามอบเครื่องให้กับแม่เฒ่าติ้นเรียบร้อยเนาะเฮาก็สิ ซื้อเป็น ซีนแล้วก็เป็นปลานี่ปลาเฮาก็ได้ซื้อมาแล้วเนาะไปให้กับนางยัดเนาะพอดีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพิ่นว่าอยากให้ ลูกๆของนางยัดเพิ่นหั่นได้กินซีนกินนั่นเนาะได้กินซีนกินเนื้อก็เลยให้เฮาไปจัดการให้มื้อนี้ก็เดี๋ยวเฮาสิไปจัดการทั้งสองภารกิจนี่พร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่ามันสิยาวเกินไปถ้าว่ามันยาวเกินไปก็อาจสิได้แยกเป็น2คลิปเนาะก็เบิ่งตามตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาเข้ากันพี่น้อง นะท่านผู้ชมก็เฮาก็ได้เข้ามาเป็นเทียพอยเนาะอยู่30กิโล30กิโลกิโลละ 7,000 กีบเนาะ ก็พอดีเป็นอยู่ 210,000 เงินที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือยังเหลือ 110,000 เนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปซื้อปลากระป๋องให้เพิ่นแพ็คนึงแล้วก็ เอาเงินไปมอบให้เพิ่นเนาะสำหรับแม่เฒ่าติ้นพี่น้อง แล้วก็เฮาสิไปซอกซื้อเป็นซีนเป็นเนื้อเป็นปลาไปมอบให้ไอ้ไปมันไปมอบไปให้ทางนางยัดแตงสู่ลูกเพิ่นกินเนาะพี่น้อง ไป พร้อมๆกัน โอเคนะท่านผู้ชมได้มาแล้วนะซีน1 กิโล เดี๋ยวเราเดินทางไปที่บ้านของเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
ลูกเป้าตะกังยัดซึ่งข้าวว่าจูล นี่
ไปยังมา
มันอยู่ละโอ้
ไปแอว
เออ
โอเคนะท่านผู้ชมกาตอนนี้เราก็ได้เอาเครื่อง มาให้กับทางแม่เฒ่าติ้นเป็นที่เรียบร้อยนะก็คือมีข้าวนี่30 กิโลเนาะแล้วก็กับปลากระป๋องนี่1แพ็คแล้วก็มีเงินเหลืออีก 60,000 กีบนะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมอบให้ทางแม่เฒ่าติ้น เฮาสิไปแบบไวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจักหน่อยนี่ยังสิได้ขึ้นไปหานางยัดอีกเดิมเนาะ ตอนนี้แม่นให้แม่เฒ่ารักษาไว้ใส่สิ่งที่มันจำเป็นสิใส่มันหยังก็สุดแล้วแต่แม่เฒ่าเนาะ
โอ้ ขอบใจเออ
แล้วก็แม่เฒ่ามีหยังอยากเว้านำทางผู้ใจบุญเพิ่นก็เว้าเป็น ขอบอกขอบใจหรือว่าอวยพรเพิ่นเล่าเป็นภาษากะมุต่างเปื้อนเล่าเลย
เออชักหมูหนังเปื้อนคืออาเจ๊หนังเปื้อน
เราเลยเราเลย
เออ
เราเซตะกี้เลย
ขอบใจ อืม
อวยพร เหยียดเลอะสุขภาพแข็งแรงถึกเล็กถึกห้วยกี่ตั้งเล่า
ขอบใจเออ เป็นลือล้อเป็นเรื่อง <laughs> เออ
<laughs> นะท่านผู้ชมก็โดยปกติคนบ้านเฮานี่ก็สิเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะก็สำหรับความช่วยเหลือที่เห็นอยู่นี่เนาะก็คือเป็นความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญจากทางฝั่งไทย
เออ
ซึ่งเพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเห็น เรื่องเล่าวของแม่เฒ่าตินที่เฮาได้มาถ่ายคลิปก่อนหน้านี้แล้วเพิ่นสงสารก็เลยส่งเงินจำนวนนี้มาเนาะ 1,000 บาทเนาะพี่น้องเฮาก็มาซื้อข้าวนี่กับปลากระป๋องแล้วก็เงินเหลือเฮาก็มามอบให้เพิ่นเนาะ ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไป หานางยัดต่อเนาะพี่น้องเนาะไปแบบไวๆเนาะว่ามันมีหลายบอนพี่น้องมื้อนี้เนาะ
เออ
กับเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ขอบใจเออ
นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนของนางยัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพิ่นก็ไปใช้ก็นี่แหละได้อุ้มลูกได้พาลูกน้อยนี่ไปนำนี่เนาะ
ที่ไหน
เฮาซื้อโตนี่เป็นซีนเนาะชิ้นหมูเนาะพี่น้องชิ้นงัวชิ้นควายนี่บ่มีเนาะช่วงนี้เพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่ชิ้นงัวชิ้นควายเพิ่นสิขาแต่ตอนดึกๆพุ่นล่ะเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาโลนึงซีนโลนึงเนาะซื้อมาให้เพิ่นอ้าว
อืมใจ
เตะ เฮ็ดแนวใดเตะ
เย้
เอามือนั่นเตะมือนั่นเตะก็ได้
อิน
แล้วก็ครัวพร้อมเด้อ
ใจ อืม
จังได๋สิถ่ายเบิ่งสิเฮ็ดหยังแล้วเฮ็ดเลยเฮ็ดกิน
เฮ็ด
<laughs> เดี๋ยวเฮารอถ่ายเพิ่นไปแต่งนะพี่น้องเนาะ
ไปจะแต่งอย่างเพื่อนพี่
ลองปล่อยลูกเบิ่งอยาก
มือ
ลองเอาลูกลงมา นะท่านผู้ชม ก็แบบนี้แหละเนาะมีลูกน้อยก็สิปล่อยลูกก็ปล่อยบ่ได้ปล่อยลูกลูกก็ให้ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นสิเฮ็ดเนาะโอ้ยลำบาก
อันบันตัวตัวอินอินนิดตัว
นะท่านผู้ชมเนาะตัวนี้ก็คือเป็นเฮือนครัวของเพิ่นกะนี่เนาะ เรียบร้อยเนาะบอนแต่งอยู่คอกินบอนดังไฟกะเพิ่นแปลงมื้อเช้านี่แหล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็คือกำลังดังไฟแล้วก็สิแต่งกินก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแม่นหยังกินเนาะ นะเฮาซื้อซีนมาให้เพิ่นน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ตุ
นะลูกน้อยของมันก็โอ้พี่น้อง เนาะ
เอ๊
คือแบบ แม่นี่ปล่อยบ่ได้เลยนะปล่อยแล้วก็ให้ปล่อยแล้วก็ให้เนาะ นี่แหละ แม่เพิ่นก็เฮ็ดหยังก็ลำบากลำบากเนาะ โอ้ยโอ้ยค่อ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 ย
บลัด
น้ำพี่น้อง
กูตะปงตะกี้โอ้เอื้อก็เอื้ออมเอื้อผู้ชายอะไรกี้
เกี่ยมอุปกรณ์เนาะพี่น้องนะ ล้างผ้าล้างมีดแล้ว
โอ้ จัดไปกลางที่เก่าเจนี่ โอ้
น้ำตุกเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
งามได้วันนี้เนาะดีใจร้ายวันนี้นะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยลูกก่อนเนาะพี่น้อง
ลูกมันเนาะขึ้นมา
ไปใส่กับไปน้ำนะ
นี่ก็โทษเพิ่นไม่ได้เพิ่นมีบุญมีคุณไปให้มันรวยมันร่ำได้เงินได้ทองเด้
นะท่านผู้ชมก็กำลัง
ให้มันได้อายุเป็นร้อยปีพันปีได้ให้บ่ต้องลงบ่ต้องลืมกันโน่โน่
อนามัยเขียงเนาะ นะท่านผู้ชมประหยัดน้ำสมควรเนาะคือแบบน้ำอยู่ห่างไกลก็ต้องได้ใส่อย่างประหยัด ที่ล่างก็ล่างบ่ได้เนาะ
จะนั่นโน่นำก็ประหยัดไผก็ประหยัด
ได้ลูบลูบๆๆๆเอาพี่น้อง
ให้มันคนบ่มีเดี๋ยวเพิ่นมาช่วย
อ๋อโธ่
ควรเบิ่งควรเลี้ยงเพิ่นเด้
นะ
ใจ
โอ้นะท่านผู้ชมนี่
เลยมาช่วยบ้านช่วยเมืองกันนี่โอ้ดีใจหลาย
ลูกเพิ่นน้อยซ้ำนี่ก็ ให้ช่วยแล้วเนาะ
กว่าลูกกว่าหลานกว่าพ่อกว่าแม่ท่าน
เออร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 อสิ
ลูกจะบ่มีในลูก
รอรอรอเออ
นะ
เพิ่นว่าเงินคือเฮานี่มาใช้อาศัยจะมีว่าโตโตโตกว่าพี่อกดีใจ พ่อแม่เกิดยังเฮ็ดซำนี้
เวลก็เวลผู้สิ ปะกึดกึด
คันบ่ดีซำนี้มันสิไปใส่มันบ่มีในลูก นั่นเด้อยัดเจ้ารวมต้องรวมนี่ รวมเด้พักรัฐอันนี้ก็แม่นพักรัฐยังเพิ่นก็พ่อเพิ่นแม่กันแหละ
ตีบักรี
โอ้ลูกเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดนำ
เอามือเอาไว้
คือแบบเพิ่นอยากลิ้นนะพี่น้องเนาะตามภาษาเด็กน้อยคือบ่มีคนเอากับแบบนี้แหละ โอ้ยโอ้ยอย่าไปเฮ็ด
โอ้ยเดียวมือแทนเถอะโอ้ ชื่อเมีย
ชื่อนางอินนางอิน
เออเนาะ
มาพี่
อืม
เอามาพี่ไปผ่านอีบาทมือนี่น่ะ
นะ อย่าตะนอกอย่าตะนอกอย่าห้อยตะนอก
อยู่ตั้งนอก ไป เอามา
ตะกี้ห้อยตะกี้แล่ๆกำกิ้งตะนอกตะนอกเห็นดึงกำกิ้งนี่
โอ้ยเนาะเชี่ยวแทนเถอะโอ้
นะ อันนี้เพิ่นก็เริ่มปาดซีนใส่หม้อนี่โอ้ย สิเฮ็ดเมนูแม่นหยังมื้อนี้ สิเฮ็ดหยังกิน แกง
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 โอ้แต่
จื้อได้บ่กินซีนครั้งล่าสุดตอนใด บ่ได้กิน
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 จะซื้อมากินนี่
อ๋อนะท่านผู้ชมเพิ่นว่า ตะกี้เฮาถามเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้กินซีนกินเนื้อตลอดบ่เพิ่นว่าบ่ได้กินมีแต่เฮาซื้อมานี่ก็จึงได้กินเนาะ คือถ้าหากว่าเป็นผู้ชายเลาะปลาเลาะนั่นก็อาจสิได้กินเป็นนกเป็นหนูเนาะแต่อันนี้เพิ่นก็เป็นผู้หญิงพี่น้อง ยิงปืนยิงนั่นก็บ่สร้างสิให้ไปโละซีนโละเนื้อจากปลาจากผู้นี่ก็ค่อนข้างยากแหละลูกน้อยเด้ เขาสิกินก็บ่มี โอกาสที่สิได้กินเชื้อซีนกินเนื้อเนี่ยโอ้โธ่ น้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าถ้าเฮาบ่เอามาเพิ่นก็บ่ได้กินว่าซั่น เนาะ เพิ่นก็กำลังรังสรรค์เมนูเพิ่นว่าสิเฮ็ดแกงว่าซั่น เนาะ นี่ นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นเฮือนครัวของเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ เฮ็ดเตาไฟใส่นี่แล้วเฮ็ดมื้อเช้านี่เนาะก็ยังเปียกๆอยู่เพราะว่าเวลาเฮ็ดนี่ต้องได้เอาน้ำมาหดเอาน้ำมานั่นมาหั่นน่ะเนาะ ก็บ่อนดังฟืนดังไฟนี่ก็มีเรียบร้อยเนาะนี่เวลาดังไฟควันไฟขึ้นมาก็ออกทางประตูนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ นะ ถือว่ามีครบทุกอย่างเนาะเงินของนางยัดพี่น้อง บ่มีมีดอ่ะ
บ่มี
อ๋อนะพี่น้องเพิ่นบ่มีมีดก็เลยว่าค่อนข้างจะลำบากหน่อยนึงในการแต่งคบแต่งกิน นี่ อีนางน้อยนี่ก็แม่เฮ็ดหยังก็อยากซอยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเป็นตาแพงขนาดเนาะอีน้อยนี่ก็
อินหมดอมหมดอมมา
นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มตั้งหม้อแล้วเนาะ หม้อไม้ก็มีเนาะแต่ว่า เพิ่นบ่ใช้เพิ่นเอาแช่ข้าว ก็เลยใช้ตัวนี้แทนเนาะ ใช้ตัวหม้อเก่าของเพิ่นนี่แหละเนาะ นี่ เนาะ สภาพของหม้อเพิ่นก็ สมควรแล้วพี่น้อง เนาะเฮาซื้อตัวไม้มาให้เพิ่นแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ใช้พี่น้องเพิ่น เอาไว้แช่ข้าวว่าซั่น แล้วก็ตอนนี้กำลังตั้งหม้อแกงเนาะเพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นแกงซีด นะท่านผู้ชม
มาดิ
เฮ็ดละอีนางน้อยนี่
กินข้าว
กินข้าวมาเสี่ยว
ตอนนั้น
ไอ้คือว่าผู้ยำเสียด
เสียบแท้
มาใช้หุบบ่มแบบบ่ปุ่นว่าบ่มต้อง
เป็นจักเมื่ออีนาง ลำไปลำ
ลำ ลำลำ
ลำอื้อ
ลำ ลำมา
งับงับงับเอ้ย ลำอื้อ
ทองมันค่ายแม่ดี
นะลูกเพิ่นสองคน อันนี้ก็คือ
โอ้ย
มาล้านน่ะมันมาแห่มากี่
แฮม
แฮมแม่ม
เนาะ
แฮมมาร่วมมายุ่งไล่
จะกะเมื่อลำไปลำ
ยินบลลำ
แซ่บ
ลำไปลำ
ลำ
แซ่บบ่แซ่บ
คืออู้มัน
<laughs> แซ่บไม่ได้
แซ่บนะท่านผู้ชมเนาะ กะเพิ่นก็เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะ
ฉันซื้ออู้เปียด
แกง
จังๆเลยปื้อ
เนาะแล้วก็มีแต่เผ็ดเกลือเป็นนัวนะผักหอมก็บ่ได้
สนาละพี่นะ
มีแต่ หัวชีไคร้เนาะ
มาด้วยเนี่ยเปิด มาเป็นมาเปล่า
เบิ่งได้นางน้อยนะพี่น้องกินความแซ่บบ่แซ่บนั่นนี่
อู้มันก็เอา
เปิดเลยเปิดเลย
ไอ้
งับ เฮ้ย ลำละคือ ลำอือ
มันเป็นยังไงแล้ว
ยังไง ตาเย็นอยู่โอเค
สุดยอดนะพี่น้องเนาะอีนางน้อยคนนี้
เรียก cái này nó clean đi về này cái gì không thôiคือกันนายเจ๊ นายจะกันนายที่แบบนี้
นะท่านผู้ชมเนาะ ก็พอดีเฮาเห็นเด็กน้อยผ่านๆมานี่พี่น้อง เปะฟืนโอ้ โถเนาะ คือ เด็กน้อยบ้านเฮานี่อันนี้คือเรื่องปกตินะพี่น้องเนาะ นี่ ตอนเช้าตอนแลงก็เพิ่นก็นี่แหละ เนาะ ไปเปะฟืน ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อของแม่นะพี่น้องเนาะนี่ ก็สุดยอดเนาะ เด็กน้อยบ้านเฮาก็แบบนี้แหละ
ไกลเลยฮะ
เนาะ
เพื่อนก่อนไกล
อ้าวไก่ทาง <laughs> สงสัยคือสิอายกล่องแล้วพี่น้องเนาะยางไก่ทาง ปั้นเนาะเป้อ
โอ้
นะ อีนางน้อยเพิ่นจับซีนมาปั่นให้กับ ผู้นี้เนาะที่เพิ่นมาลิ้นน้ำ ก็ นะอันนี้ก็คือเป็นชาวบ้านที่ฮักแพงกันนะพี่น้องเพิ่นมาลิ้นน้ำนางยัดเพิ่น แล้วเพิ่นก็อยู่แถวใกล้ๆนี่เนาะ นะท่านผู้ชมเนาะตอนทำอิฐเฮาก็เห็นอีนางน้อยผู้นี้แหละให้ ก่อนที่ว่าตอนบ่ได้กินข้าวนะแต่ว่าหลังจากได้กินข้าวแล้ว มิดเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นน้ำอยากกินข้าวหรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้เนาะเนี่ย
ที่เอานั่งไว้เด้อเอานั่งไว้
ผู้นี้ก็คือกันพี่น้อง
ลุงนะเอาวางไว้เบิ้งตะกี้คือวางไว้โอ้โห
เต็นเลย
เนาะ
เฮ้ยเต็นเลย
เออ
ตะกี้นั่งอยู่เหรอนี่
นี่ลูกเพิ่นผู้นั้นก็ติกี้ก็
ยู
ติดแม่งอมแงมเดี๋ยวนี้นี่ย่างเลาะย่างลิ้นเซ้ยเนาะ ก็เฮาอันนี้ก็ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นน้ำยากินข้าวหรือว่าแม่นหยังอันนี้ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ นี่หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องย่างเลาะ พุ่น <laughs> แต่ว่าย่านกล่องเนาะ <laughs> พี่น้องนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็เพิ่นก็กินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอิ่มแล้วดิ
อิ่ม ขอบอกขอบใจอิ่มโอ้เป็นยังบ่อิ่ม
<laughs> เป็นได้แซ่บบ่
แซ่บโอ้ แซ่บแท้
โดนซ้ำได้ที่ว่าเฮาบ่ได้กินซีนนี่ จื้อได้บ่
อ๋อเฮาบ่ได้กินจากเทื่อกินแต่ ซื้อแบบนี้
บ่ว่ามันก็สิเกิน่ไปอันนั้น
บ เฮาบ่เคยกินนั่นแต่ซื้อมามันนี่เอากินมันนี่ มีตลาดก็ใกล้โอ้ ไปก็มันมีรถ
ก็คือสิหลายปีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
อันที่เพิ่นบ่ได้กินซีนนี่แต่อันที่ว่าบ่เคยกินเลยนี่ก็คือสิบ่แม่นแหละ
อืม
นะ ก็ โดนว่าซั่นซะเนาะอันบ่ได้กินแซ่บเนาะ
เนี่ย แซ่บโอ้
มักอ่ะ
มัก เป็นยังโห
<laughs> นะพี่น้องอันนี้นี่ยังบ่ทันวางเนาะยังอันนั้นอยู่
แซ่บอ่ะ ปลาดุกเขาก็เคยกินซื้ออยู่นี่ นี่ก็มีปลา
ปลาดุกนี่เคยกินแล้วเพิ่นว่าแต่ซีนนี่
อืม ชิ้นนี้เขาบ่เคยกินเออ
โดนแล้วบ่ได้กิน เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินเลยมันก็คือสิเกินไปหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ ก็คือสิเคยกินนั่นแหละแต่ว่ามันคือสิโดนแล้วเนาะ
นั่นนะ ไปซื้อก็ใกล้ตลาด
นะ
มันมีรถ
กินอิ่มกินแซ่บกินลำแล้วก็ขอบอกขอบใจเพิ่นนะ
อืม อืม อ่า ขอบใจ
หมดแล้ว
อืมหมดแล้ว สำนักนะ
<laughs> นะท่านผู้ชมก็ เด้อบ่ยันตกอ่ะ
มันจะดีขึ้นดื้อ
นะ
บ่
ก็อารมณ์ดี <laughs> วันนี้ที่กี้นี่ให้ตลอด นะท่านผู้ชมเนาะก็อีกเทื่อนึงเนาะ
กินข้าวแซ่บก็ลิ้นอย่างนี้แหละบ่กินข้าวบ่มีหยังกินให้
เพิ่นว่าคันถ้าว่าบ่มีหยังกินก็สิคัดสิให้แบบตอนทำอิฐที่ว่าเฮาได้ถ่ายให้เบิ่งแหละเนาะเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเฮ็ดให้คัดแต่ว่าตอนนี้นี่ลิ้นแล้วพี่น้อง
อืม อืม
ลิ้นบ่ให้บ่ฮ้องบ่หยังแล้วนี่
อืม
ผู้น้อยนี่ก็คือกันที่กี้นี่ก็โอ้ยเฮ้ยพี่น้อง เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่เกิดสิเฮ็ดเนาะ
ตังนี้ ตังนี้
ก็อีกตึมเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ
อืม
ต้องขอขอบอกขอบใจนำผู้ใหญ่
ขอบอกขอบใจ
ใจบุญหลายๆเนาะโดยเฉพาะก็คือผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าสนับสนุน
นาย อืม อืม
ในการเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำให้กับนางยัดครั้งนี้ก็
อยู่เด่น
ข้าพเจ้าขอบ่เอ่ยเนาะก็เพราะว่า อันนี้นี่มันค่อนข้างจะอันนั้นหน่อยนึงก็เลยขออนุญาตที่จะบ่เอ่ยชื่อเนาะแต่ข้าพเจ้ากับทางผู้ใจบุญเพิ่นก็ได้ล้มกันเป็นประจำเนาะก็เดี๋ยวค่อยไปล้มกันทางนั้นเอาเนาะแต่ว่าบ่อยากเว้าออกแบบนี้เนาะก็ต้องขอขอบอกเข้าใจหลายๆเนาะ
อยู่
พบกันไหมในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
อยู่ไอ้อยู่ไอ้อยู่
นี่เนาะ
สบายด
อารมณ์ดีแล้วลิ้นแล้วเนาะเนาะ
ี
โอ้ย
ดีใจจังนะ
นะ
เอ้ยเมื่อแล้ว
ยิ้มหัวแล้วพี่เนาะ ได้กินอิ่มกินแซ่บเนาะก็เฮาก็ขอจบไปพร้อมกับวิดีโอน่าฮักน่าฮักตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นความสุขเล็กๆหน่อยๆของครอบครัว
เยอะอิน อืม
นางหยัดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม พอพอพอ
พอ